สวัสดีครับเฮียจูครับ
ไหว้พระไหว้พระ
วันนี้ผมมาเสนอบทหนังครับ เป็นเรื่องของศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างแมวสี่สถาบันที่แย่งชิงความเป็นหนึ่ง ไม่ว่าเจอกันทีไรเป็นต้องพุ่งเข้าใส่กัน
เขาคิดถึงกันมากเหรอ
เขาสู้กันครับเฮีย
สี่สถาบันนี่มีอะไรบ้าง
สถาบันการเงิน สถาบันครอบครัว สถาบันความงาม และสถาบันเทิงครับ
สถานบันเทิง
ครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟังนะครับเฮีย ตัวหนังเนี่ยจะมีโทนความวินเทจเข้ามา เล่าย้อนยุคสมัยเก่านิดนึงครับ ตอนนั้นบางระจันถูกตีพ่าย
ย้อนเยอะไปนิดนึงนะ
ขอโทษครับ ย้อนไปสมัย 2499 ยังมีนักเลงสุดหล่อนามว่าเส้าใบเล่ ทั้งหล่อทั้งเท่ ทั้งเล้าใจ ได้มีเรื่องบาดหมางกับแก๊งใหญ่อีกแก๊งหนึ่งนำทีมโดยแมวที่มีชื่อว่า ฟู่ระเบิดปลวก หน้าตาก็งั้นๆน่ะ
เสาใบเล่คิดว่าตัวเองหล่อแล้วจะเยี่ยวตรงไหนก็ได้เหรอ นี่มันเสาไฟฟ้านะสถาบันอ้วนะ
เข้าใจถูกแล้วแหละ หล่อแล้วจะเยี่ยวตรงไหนก็ได้ นายเขียนชื่อติดเสาจองไว้หรือไงกันล่ะฮะ
แบบนี้แล้วยังจะมีข้อโต้แย้งอีกไหมล่ะ หรือจะเอา
ก็มาดิครับเฮ้ยมาดิ
ยา
มาดิมาดิ ไม่เนไม่เนแล้วพวกเขาก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเพื่อครองอันดับหนึ่งในซูซูลัน แต่เพียงแค่ไม่นานยงเอสโซจากโฮเซนก็ได้เข้ามาแทรกแซง
ช้าก่อนเจ้าข้าพ่อข้า
ก่อนที่ซันน็อตจะดีดนิ้วจนทำให้จักรวาลหายไปครึ่งหนึ่ง
จักรวาลใครคะ ถ้าไม่มีเจ้าของขออนุญาตดีดนิ้ว
เพียงแค่ไม่นานก็เกิดสงครามต่อสู้กันระหว่างเหล่านักรบและซันน็อตตัวร้ายตบตีลบลาฆ่าฟันนองเลือดไปทั่วจักรวาล สุดท้ายซันน็อตแพ้พ่ายก่อนจะไปพาพวกมันลุมเหล่าฮีโร่แล้วเชื้อก็เริ่มแพร่กระจายจากแรคคูนซิตี้ไปจนทั่วทั้งสี่สถาบันเกิดเป็นแมวชีวะครับผมจบแล้วครับ
โอ้โหพัดดีมากสมเหตุสมผลผมชอบมากครับ
จริงเลยครับ ดีใจจังเลยครับ หนังยาว4 ชั่วโมง นั่งดูจุใจ ลูกตาไหลไปข้างหนึ่งเลยล่ะครับ
จริงครับแต่คืองี้นะครับคุณเศร้า
ทำไมล่ะครับ
พอดีทางค่ายเรากำลังแย่หนังเรื่องเก่าที่ทุ่มทุนสร้างไปเจ๊งยับ
เรื่องแคคูล่านะครับ ไม่เจ๊งสิแปลก
เพราะงั้นเราคงต้องลด production ลงจาก4 ชั่วโมง
ก็พอจะตัดเหลือสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้นะครับ
เหลือ10
อะไร10 นาทีเนี่ยนะครับ จะบ้าเหรอ
10 วิ
ฮะ
มีงบให้500
500จะเอาไปทำอะไรได้ครับฮะเฮีย
แล้วเอาไม่เอาครับไม่เอาก็แล้วแต่นะ
เอาครับผู้ประพันธ์ฟู
ฮะ
ไปซื้อ Feliway มาหน่อย
ได้เลยฮะนี่ฮะ Feliway สเปรย์ส่วนอีกอันของที่บ้าน Feliway diffuser ฟีโรโมนสังเคราะห์ที่ช่วยให้แมวรู้สึกผ่อนคลายไร้กังวลจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์ตึงเครียดที่มักเกิดขึ้นบ่อยๆเช่นแมวที่กำลังวิตกกังวลกับการถูกพาไปข้างนอกหรือเปลี่ยนที่อยู่ใหม่แมวที่มีสมาชิกใหม่ในบ้านโดยไม่เต็มใจแมวที่ตึงเครียดจากปัญหาเศรษฐกิจสังคมโอ้โอ้น้ำมันก็แพงใช้ง่ายครบจบในขวดเดียวเพียงเปิดฝาแล้วฉีดพ่นฟีโรโมนตัวนี้ในบ้านหรือในรถหรือหากเป็นแบบเสียบปลั๊กก็แค่เสียบแล้วรอผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจได้เลยว่าแต่ให้เอามาทำอะไรเหรอฮะ
อ่ะ คืองี้นะครับเฮียจู เรื่องจะปรับใหม่เป็นแบบนี้
ว่ามา เฮ้ยเซาใบเล่นายคิดว่านายเจ๋งมากใช่ไหมอะ
เออ งัดปะล่ะ งัดปะล่ะ
ได้เสียแน่
เจ้าข้าพ่อข้า จะดีดเลยนะคะ
เออเซาใบเล่จะว่าไปนายนี่ก็หล่อไปเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า ฟุระเบิดปลวก นายก็พูดเกินไป นายเองก็หล่อนะเนี่ย
แล้วหล่ออย่างเราอย่าใช้ความรุนแรงเลยมันไม่ดี
พี่ข้าพ่อข้านั่นแล้วไป อภัยนะจ๊ะ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ไม่ดีดก็ได้ค่ะ พอดีอารมณ์ดี อาฮ่า
ครับ เรื่องมันก็จบลงแต่เพียงเท่านี้
สุดยอดตบมือ
เย
ตบมือ
้
เอาแบบนี้เลยนะ Feliway ฟีโรโมนสังเคราะห์ช่วยลดปัญหาพฤติกรรมก้าวร้าวการพ่นปัสสาวะไม่เป็นที่การฝนเล็บไม่สนใจสิ่งแวดล้อมการกินอาหารมากหรือน้อยเกินไปเลียขนมากหรือน้อยเกินไปช่วยลดความเครียดให้แมวปลอดภัยไร้กังวลมีทั้งแบบสเปรย์และแบบเสียบปลั๊กนะฮะสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่คลินิกโรงพยาบาลสัตว์หรือ pet shop ชั้นนำทั่วไปถ้าหาไม่เจอไปถามที่เพจ Feliway ไทยแลนด์นะฮะ